สภาพป่านี่คือเหมือนอยู่ป่าแบบ
ใช่ค่ะอันเนี้ยเหมือนกับป่าชุมชนแต่ว่าเป็นเจ้าของเดียวนะแต่เพียงแต่ว่าเขาคงสภาพเอาไว้เห็นไหมคะต้นหวายเพียบเลย
คือนี่คือเราลักลอบเข้าป่าเขาหรือเปล่า
เนี่ย บ้านเขาบ้านเขา <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนบ้านกันเพื่อนบ้านกันค่ะ
อ๋อ เราขอ อ๋อโอเค
คือของพี่หนาเองเนี่ย ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้จักสนิทกันหมดอะค่ะเพราะเรายังอยู่ในวิถีของชุมชน
ฮะ เอาแล้วอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาตามหาเห็ดแครง
นะคะ
แล้วมันจะอยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยวนี้ก็มีต้นหวงต้นหวาย
ฤ ดูกาลนี่เห็นไหมเราเข้าไปเราก็ไม่เจอในป่า
ใช่
ออกมาเหงื่อซอกเลยยังไม่เจอ
ถูก
เราจะไปหากันที่ไหนดี
แล้วส่วนมากมันจะขึ้นตรงไหนอะ
ที่มันอยู่ที่ขอนไม้ที่ล้มแล้วแต่ว่าที่เราไปเจอในป่าเมื่อกี้มันจะแบบล้มไหลเป็นปีแล้วไง
อันล้มนานอันนั้นคือล้มแล้วซึม
มันเลยถูก
ผุไปกับดินเลย
มันไม่มาแล้ว
ครับผม
เห็ดแครงไม่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูขอนทางนู้นดูไหม
อืม
นะคะ
ครับผม
พี่เห็นเรามาสุมได้สัก2 เดือนแล้วน่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ขอนนู้นปะ
ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวเราลองดูว่ามีหรือเปล่า
ไอ้ขอนนู้นปะประมาณนู้นนะ ต้องเป็นขอนไม้แบบ
โอเคไหม ไม้เนื้ออ่อนด้วย
ไม้เนื้ออ่อน
ถูกอย่างเนี้ยไม้มะขามไม้มะม่วงไม้ยางพารา
แถวนี้
ซึ่งทางใต้เราอะไม้ยางพาราเยอะแต่จริงๆที่เราเห็นพี่ว่าไม้นู่นน่าจะเป็นไม้มะม่วงไหม
สวนยางเยอะ พี่ดูตรงนี้ตาซูมไม่ถึงเดินไปดูเลยไหม
โอเคโอเคค่ะ
ไปพี่ไป นี่คือกองอย่างนี้
ลองอย่างนี้เจอไหมแหวก
โหพี่แล้วงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
นี่แหละที่เคยเจอนะกลมๆดำ
เจอเห็ดแคง
เจองูนะ ขดอยู่เลยนอนอยู่ตั้งแต่นั้นที่กลัวมากแต่เนี่ยเลยต้องหาไม้ติดตัวไว้เผื่อยังไงป้องกันไว้ก่อน
แล้วทำไมอ่ะ
มัน
ไม่ทำไมพี่ไม่บอกผมก่อน
<laughs> เผื่อเจอด้วยกัน เดี๋ยวจะได้หาทางเลื้อย
โอ้มันจะมีเห็ดแคงไหมเนี่ยพี่ มันยังไงอะเนี่ย
มันยังใหม่เห็นบ้าเนี่ยมีเกิดคือเนี่ยแสดงว่าไม้นี่ยังมีชีวิต
พี่ดูดิมันยังมีต้นงอกๆออกมาเลยนะเนี่ย
คือถ้าไม้มันยังมีชีวิตเนี่ยเห็ดแครงไม่ขึ้นค่ะ
คือต้องไม้ตายแล้ว
ไม้ที่มันเสียชีวิตแล้วคือมันยังไม่เกิดสิ่งชีวิตมีชีวิตใหม่ๆอย่างเงี้ยมันจะเกิด
แต่ต้องไม่ใช่ตายซากแบบละลายสลายไปกับดินด้วย
ใช่ไอเนี่ยก้อนเนี้ยไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ไอ้นี่ก็ผุไป
ไอนี่ผุไป
ผุจริงอะไรจริง
แต่อย่าดึงหมดเดี๋ยวเจออื่น
นี่เดี๋ยวให้ดูอย่างเงี้ยเขาไม่ขึ้นนะ
เนี่ย ไม่ขึ้นมันผุไป
อย่างเงี้ยมีแต่ปลวก
ถูก
อย่างนี้เก็บไม่ขึ้น
นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
มา
ของเข้าเธอเป็นคุณสุภาพบุรุษเธอต้องนำพี่
แหมแล้วมีไม้ก็ไม่เข้าไปก่อนด้วยนะ
นะ พี่คอยจี้ตาม
โอเคมาผมเอง
โอเค นั่น โอ้ยเห็นบ้ามันไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ
โอ้พี่อันนี้เขาก็เผาเตาถงเตาถ่าน
ถูกเนี่ยไอ้ไม้ที่เราคิดเจอน่ะพี่คาดว่าเนี่ยเขาน่าจะ เอามาทำฟืน
เอางี้ง่ายๆเลย เห็ดไม่เจอละ
ฮะ นะ
ผมเจอหน่อไม้
โอเค
เอาหน่อไม้ไหม
พี่ว่า work วันนี้เราได้แกง
มันต้องได้อะไรสักอย่างแหละ
เห็นไหม ถูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาเห็ดแคง
นะ เราต้องเลย ถูกเราต้องหาให้เจอโอเคครับไปเราไปกัน
หาเห็ดแคงก่อน ไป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 เอาใหม่เอาใหม่พยายามหน่อยพยายามหน่อย
ครับผม ได้
อันนี้คือที่ขอนโอ้เดี๋ยวนี่ขอนไม้
เนี่ยขอนไม้
แล้วไหนเห็ดแคง
นั่นน่ะดิเห็ดแครง
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เห็นอะไรป่ะ
อ๋อผมรู้ละ
ใช่
เขาไม่ได้ปลูก
เขาไม่ได้
เขาเอาไว้สุมไฟ
ถูกเขาต้มหน่อไม้
ถูกไหม
เออ
เอออะ
เนี่ยเขาเอาไว้ต้มหน่อไม้เพราะไม่งั้นหมดสิทธิ์แล้วเห็ดแครงไม่ได้เกิด
โอเค เจ้าของบ้านอยู่ปะเนี่ย
นะ
ขอโทษทันปะเนี่ยเข้าใจเจตนาเขาผิดนี่ขอโทษทันปะเนี่ย
อันเนี้ยเขาไม่ได้เอาไว้กินเห็ดแครง
อ๋อใช่เขาไม่ได้ปลูกพี่
โอเค
ขอโทษด้วยนะฮะ
ครับ
ไปกันต่อไหม
โอเคไป
ไปเถอะ เฮ้ยกองนี้ป่ะ
นี่เลยนี่เลย
อ๋อ
โอ้โหนี่โชคดีนะยังมีกองเหลือ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แต่บ้านนู้นที่มากองเขาก็กองอย่างนี้นะ
โอ้ยมันยังไม่ถึงเวลาไงเพราะว่าไม้มันยังใหม่
อ๋อ อันนั้นเขาเอาไปสุมไฟก่อน
ถูก
เราก็เลยไม่ได้เห็น
นี่
แล้วทีนี้อ๋อไอ้จุดยิบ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 ขาวๆนี่คือเห็ดแครงเหรอฮะ
ใช่ไอ้เล็กๆนี่แหละค่ะนี่แหละตัวนั้นเลย
เฮ้ยพี่มันขึ้นมาแบบว่า ขึ้นเหมือนพูดง่ายๆฝนตกมาปุ๊บขึ้นเลย
ต้อง3 วันต้องมีฝนตกแบบกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำ3 วันถึงจะมีนะ
ผมขออนุญาตวินิจฉัยมันนิดนึงได้ไหมฮะ
ว่า
อยากดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยขึ้นมาเล็กๆเล็กๆนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ค่อยขึ้นมามี
มีตุ่ม
อุย อุยอุยตุ่มตุ่มขนขนอย่างเงี้ยอันนี้กินได้ยัง
อ่าใช่ อันเนี้ยจริงๆมันทานได้เพราะมันเป็นเห็ดอ่อน
อ่า
นะอันนั้นกำลังดีสำหรับการทานเห็นปะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ที่มันมีตูมขึ้นมาแบบประมาณอย่างนี้เป็นดอกเป็นขยายเป็นเห็ดแครงเป็นหอยแครงแล้ว
แล้ว จะเหมือนหอยแครงแล้วอย่างนั้น
ใช่อันนี้แหละค่ะนั่นเหมาะแล้วที่จะเอามาแกงหรือเอามาทำแกงคั่วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าขนาดบิ๊กเบิ้มใหญ่สุดเขาเนี่ยไปถึงไหนฮะ
บิ๊กเบิ้มใหญ่สุดเขาก็ประมาณสักประมาณนี้ค่ะแค่เหรียญ10แค่เหรียญ10แค่เหรียญ 10จ้ะ
แป๊บพี่แป๊บพี่
ว่า
ไอ้พุ่มนั้นใช่ไหม
นี่เลยใช่เลยค่ะเนี่ยสวยมากพุ่มเนี้ยค่ะ
อ๋อ
พุ่มที่เป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยสวยงามมากแล้วก็แต่ ถ้าเกิดว่าเราแบบมันมีแค่นี้ใช่ไหมเราอยากขยายเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
ไอ้ที่จะเหมาะในการเลี้ยงเนื้อเยื่อต้องอันนู้นค่ะ ที่อ่อนๆนี่
ไอ้ที่มีละอองอุยละอองอุย
นั่นเลยค่ะนั่นเลยค่ะเหมาะที่จะแบบขยายสายพันธุ์
คือเอาง่ายๆเลยนะมันคือเห็ดบ้านๆเลย
ถูก ถูก
มันขึ้นกับขอนไม้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันคุณไม่ได้ไว้ไม่ได้มีความชื้นมา
ถูกเลย มันต้อง
มันก็ยากแล้ว
มีความชื้นเข้ามาช่วยเขานะคะตัวเนี้ยเพราะว่า
อืม
เขาต้องใช้แบบความชื้นเยอะมากๆค่ะเหมือนฝนตกหนักๆ3
อืม
วันมันถึงจะเกิดนะเนี่ยคือตอนเนี้ยไอ้ที่ตั้งไว้เนี่ยโชคดีนะเนี่ยเรามาเจอกองของบ้านพี่เขา
ครับผม อืม เดี๋ยว พี่ใช้คำว่าอะไรนะ
โชคดี
โชคดีนี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำเห็ดกินเหรอฮะ
เขาจะเอาทำไม้ฟืน
เฮ้ยถามจริง
เรื่องจริง
คือพูดง่ายๆมันขึ้นเอง
มันขึ้นเองแต่ว่า
มันเป็นความบังเอิญที่ได้กินเห็ด
ใช่แล้วก็ไอ้กองเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้ประมาณสัก2-3 เดือนละ
เวรกรรมนึกว่าเขาเพาะไม่ใช่เพาะ
เพราะว่าถ้า ไม่ใช่คือถ้าสมมุติว่าตัดมาปุ๊บใหม่ๆอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ
นู่นอ่ะเหมือนกองนู้นเห็นปะคะนั่นอ่ะยังไม่เกิด
อ่า อันนั้นสดๆอันนั้นไม่มีอะไร
อันนั้นประมาณเดือนเดียวมันยังไม่เกิดอันนี้เขา2
อือฮึ
เดือนละเพราะว่าไอ้เห็ดแครงเนี่ยมันจะต้องอาศัยเปลือกไม้เกาะเพื่อเลี้ยงตัวเองมีอาหารอยู่ในนี้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ทีนี้ถ้าเรารออย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ย ได้กิน
มันไม่ทันกินเลยนะ
โอ้
ผมว่านะ
มันน้อย
กองขนาดเนี้ยแล้วเห็ดออกมาขึ้นก็ไม่เท่ากันเก็บไปกินก็นิดเดียว
ใช่ เออ ไม่พอกิน
ไม่พอกินใช่ไหม
อ่ะฮะสองคนยังไม่พอเลยเนี่ย
แล้วมันต้องทำยังไงเราถึงมันจะพอกินพอขายพออะไรกันเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีเพาะแล้วเป็นฟาร์มเขาอยู่ในระบบออร์แกนิกฟาร์มเลยเกษตรอินทรีย์ด้วย
แท็บออร์แกนิกด้วย
yes
แล้วอย่างนี้มันไม่ออร์แกนิกยังไง
ถูกต้อง อันนี้มันก็อาจจะมีแบบสิ่งเร้าข้างนอกมากระตุ้นโน่นนี่นั่นเอาพูดง่ายๆนะสมมุติว่าถ้าชาวบ้านเดินเดินไปปุ๊บเนี่ยนึกอยากจะฉีดยาฆ่าหญ้าแถวนู้นปุ๊บเนี่ยละอองเกาะมาตรงนี้หมดเลยนะ
อ๋อ แยบยนต์
หมดสิทธิ์
อันนี้ก็คือไม่ออร์แกนิกแล้วอย่างนั้น
ไม่ออร์แกนิกแล้วกินแล้วอาจจะมีผลกับชีวิตได้
สมมุติโทษนะฮะหมาตัวหนึ่งเดินมาปวดทิ้งทอง
อือฮึครับ โอนั่น
<laughs> นี่จบเลยนะอันนี้จบเลยนะคือไม่ต้องแล้วเราไปเพาะกันดีกว่า
เห็นภาพ มองภาพออกเลย
<laughs>
ถ้าเป็นแบบว่าทางที่คุณสุนัขเขาแบบจองพื้นที่อ่ะ
ผมจะขออนุญาตหยิบไอตัวที่มันเหมาะที่จะไปเพาะขึ้นมาหน่อยได้ไหม
อ่ะ อ่ะได้ตัวนี้เลยตัวเล็กๆค่ะมุมนั้น
ตัวไหน มุมนี้นะ
ใช่กระจิ๋วหลิวอะค่ะ กระจิ๋วหลิวแต่ว่ามันได้อายุกำลังดีอวบอูมใช่ค่ะใส่ฝ่ามือก็ได้
นี่ นี่ นี่นะ นี่ดูนะ
เนี่ยค่ะเล็กนิดเดียวแต่มันอ่อนเนี่ยฮะ
มันจะค่อนข้างละอองอุยเลยนะ
ใช่แล้วคือเห็ดแครงเนี่ยมันเนื้อเยื่อมันเล็กมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายในการที่จะมาทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ
อ๋อนี่
กว่าจะเจอเนื้อเยื่อนะต้องหลายดอกหน่อยน้องแค่นี้ไม่พอ
เอาเหรอ
ค่ะใช่เผลอๆทั้งแถบนั่นแหละค่ะ ก
ทั้งหมดนั้นเลยเหรอ
ว่าจะได้สักหนึ่งค่ะ เพราะถ้าดอกกันเนี้ยลองเก็บมาดู อ่ะอันนี้ไปเก็บให้ดู
อันนี้จะบอกว่านี่ดอกอ่อนนั้นดอกแก่
นี่นี่มันเริ่มแก่ละ
แต่ทั้งสองอย่างเนี้ย
แต่ยังพอได้อยู่
พอได้
ถือว่ายังพอได้อยู่
แต่กินได้เหมือนกัน
กินได้เหมือนกันอร่อยเหมือนกันอันเนี้ย กินดี
อันนี้กินดี
สำหรับผู้หญิงเนี่ยช่วยเรื่องเขาชาวบ้านนะภูมิปัญญาไอ้ตัวเนี้ยเอาไปตุ๋นกับไข่เนาะ
ฮะ
ช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฤดูขาวตกขาว
อ๋อ
อันนี้ตั้งแต่โบราณเลยเขา
เรื่องตกขงตกขาวนี่เคลียร์เลย
ใช่ใช่ใช่เคลียร์เกี่ยวเรื่องมดลูกผู้ชายเหรอผู้ชายน่าจะอร่อยมั้ง
และผู้ชายล่ะ น่าจะเลือดตกยางออกนะฮะนี่นะ
นะ <laughs> น่าจะอร่อย
น่าจะแบบหมานกินได้หมดนะฮะทีนี้
ตามนั้น
ตามนั้นนะฮะนั่นก็สรุปเลยอย่างนี้เนี่ยเอาไปเพาะต่อได้
โอเค ค่ะ ได้ค่ะได้
เดี๋ยวนี้ทำกันแล้ว
ใช่ทำกันแล้วค่ะ
ทำจากเห็ดบ้านๆที่เราเดินผ่านกันทุกวันเนี่ยนะ
นี่แหละค่ะเห็ดขอนไม้พื้นบ้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปสู่ อะไรนะเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า local to global เอ
Local to global อย่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ามันจะ
อ yeah ตามนั้น ได้
global กันยังไง
ค่ะโอเค
โอเคครับผมครับผมพี่ไป
ค่ะ Let's go.